เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับว่ากับร้านน้าแปะของเรานะครับ อย่างเช่นเคยนะครับผมเราก็ต้องมาอัปเดตกันนะครับ ว่าสิ่งที่ไปแอบทำมามีอะไรบ้างนะครับผม คือตอนนี้นะครับก็ ร้านน้าแปะขยายเพิ่มได้แล้วนะครับผม แต่ปัญหาที่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือ ไม่มีตังค์ ใช้ตังค์เยอะมากครับผมในการขยายพื้นที่นะครับผม ซึ่ง การขยายพื้นที่นะครับหนึ่งพื้นที่ใช้ประมาณ หนึ่งทองกว่าๆนะครับผม มันก็เลยแบบว่า กดกดไม่ติด กดไม่ติด มันก็เลยว่าเป็นการใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ จะต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากเช่นกันเพราะฉะนั้นหินเหินเลยเราก็ต้องขุดให้หมดนะครับผม และเราก็ต้องทำตังไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว ขุดหินไปครบทุกหนึ่งชั่วโมงเราต้องเข้าไปดูอาหารนะครับ เพื่อที่จะเติมอาหารให้พนักงานเราขายกันต่อไป ไม่งั้นแล้วอาหารไม่พอแน่นอนครับ จริงๆยังไงก็ไม่พอกับการที่มีปริมาณโต๊ะขนาดนี้นะฮะ ก็ต้องแบบคอยเติมเรื่อยๆผมกะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจริงๆมันอาจจะประมาณห้าสิบนาที อาหารอาจจะเสร็จนะครับ แต่ก็ หนึ่งชั่วโมงมาดูทีหนึ่ง ก็อาจจะแบบมีเวลาเลทไปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าช่วงระยะเวลาการเดิน เราก็เลยต้องแบบว่าวิ่งเข้าวิ่งออกงี้ตลอดเอ้า เออวิ่งเข้าวิ่งออกจริงไอ้แปะ วิ่งเข้าวิ่งออกงี้ตลอดเวลานะครับผมวิ่งออกมาเดี๋ยววิ่งกลับไปใหม่อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือตังมัน ถามว่าหายตอนนี้หายากไหมเริ่มจะดีขึ้นนะฮะโดยการที่แบบว่า อย่างที่ตัวเกมเคยบอกเราไว้นะครับว่า ยิ่งเรามีเมนูอาหารมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ มูลค่าของอาหารเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตุนเมนูมั่วๆเข้าไปเลย มูลค่าอาหารก็จะได้เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ คืออยากจะ ตกแต่งร้านเพิ่มมากกว่านี้นะครับผม จะได้ให้ลูกค้ามันสบายใจมันจะได้ไม่ต้องมาตีกันระหว่างเราไม่อยู่ร้าน เพราะเราไม่อยู่ร้านปุ๊บมันก็จะตีกัน ถ้านับว่าตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี ไปได้แบบเรื่อยๆเน้นเน้นพริกนะครับผมเพราะว่าพริกเป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่าให้เรามาก ไว้เดี๋ยวจะค่อยไปทำแบบแปลงพริกแบบพริกเลย แล้วก็ร้านมันขยายขยายได้ทั้งชั้นล่างและชั้นบนเลยนะฮะ ซึ่ง มันขยายได้มันต้องใช้เนี่ยครับ พวกตะปูหิน เหล็กอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องการ หนึ่งคลิกนะครับ จะเท่ากับสี่ช่อง สี่ช่องเดิน สี่ช่องเดินก็คืออย่างอย่างที่เราไปขุดดินนะฮะ สี่ช่องเท่ากับหนึ่งคลิก หนึ่งคลิกใช้ประมาณหนึ่งทองกว่าๆ พร้อมทรัพยากรอื่นๆ ก็เลยว่า สิ่งพวกนี้ต้องมาขุดหารอเลย ต้องขุดทุกวันแล้วด้วยแหละ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็จะเห็นอาแปะผมนะครับ วิ่งวนอยู่ข้างนอกเนี่ยครับ มานั่งขุดทรัพยากรเพื่อเตรียมเอาไป ทำวัตถุดิบ จะได้เอาไปแบบว่า อัปเกรดร้านได้ ขยายร้านขยายห้องต่างๆนะครับผม แล้วก็ผมเอาไอ้ ตะเกียงไอ้ตะเกียงเนี่ยตะเกียงเบอร์แปดเนี่ย แต่ว่าตอนแรกมีเบอร์เจ็ดเป็นสีเงินนะครับ มันทำมาจากเหล็ก เอาไปไว้ห้องพักอันหนึ่ง เพื่อที่แบบว่าลูกค้ามาพักก็จะได้ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นอีก พยายามจะตกแต่งร้านยังไงก็ได้ให้แบบ อ่า ความสบายใจลูกค้ามันเพิ่ม ได้ลดการตีกันของพวกมันนะครับ นี่ใส่สตรอเบอรี่ไปด้วย มีเยอะนัก ตอนนี้ยังทำ อ่า พวก เหล้าเบียร์อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่า อ่า ถังหมด แล้วก็แท็บมันเต็ม ในโต๊ะในตัวตอนนี้มีแท็บอยู่ เอ้ย มีถังอยู่สามถัง ไม่ได้ใช้นะฮะ เต็มครับ อันนี้ดูจาก จากที่สังเกตนะ ตอนนี้ลูกค้ามันจะ ไม่ตีกัน เนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกหลายรอบแล้ว มันไม่มีเสียงตีกันเลย ไม่มีเสียงติ๊บติ๊บติ๊บ มีอะไรเก็บไหม ไม่มี ไม่โตสักอย่าง แล้วถ้าเกิดเราขึ้นเขาไปนะ มันก็จะเสียเวลามาก ในการ ขึ้นไปหาทรัพยากร และต้องวิ่งกลับมาทำอาหาร เอาไงดี งั้นวิ่งขึ้นไปหาอย่างเดียวแล้วกัน วิ่งขึ้นไปหาเฉยๆ ไม่ต้องขุด หรือขุดดีวะ <laughs> ลังเลตัวเอง ตังก็ต้องหา อืม ทำต่อไป เมื่อกี้ใช้อะไรใช้ปลานะฮะ ก็ กระจายกระจายเมนูไปนะฮะ จะได้เพิ่มมูลค่าอาหาร ให้เมนูมันมีเยอะแยะเยอะแยะ ลูกค้าดูเมนูทีจะได้ตาลายเว้ยอะไรมั่งวะเนี่ย สั่งอะไรกินดี นะรับของก่อน เทียนหมดเลยนะฮะ เทียน เทียนโคตรแพง ใช้คำว่าโคตรแพง แล้วแบบมันเป็นของจำเป็น ไม่มีเทียนก็ไม่ได้ มันต้องมีอ่ะ ปลูกพริกไปเลย ยังไงก็ใช้ อันนี้คือที่ซื้อมานี่คือซื้อเผื่อเลยนะ ผมรู้ว่ายังไงก็ใช้เยอะแน่นอน ก็เลยออเดอร์เผื่อไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา เคลียร์กันทีเดียว แล้วคือออเดอร์เท่าที่ตังจะมีนะฮะ จับไก่ อยากจับกลับบ้านเหลือเกินในไก่ตัวนี้ อันนี้คือถ้าเกิดแวะขึ้นมานี่คือตอนนี้ผม จะเน้นขุดหินกับถ่านนะฮะ เพราะว่า รอบบ้านมัน ไม่เพียงพอ แต่เงินกับทองแดงมันมีเยอะ รอบบ้านมีเยอะอยู่ ก็เลยไม่จำเป็นต้องแบบขึ้นมาขุดข้างบนวิ่งผ่านไปได้เลย แล้วก็นี่ไง อันนี้แหละที่เราต้องมาแวะ มะม่วง ได้วันละสองลูก น่าจะทะลุได้หรือว่าเราตัดต้นไม้ได้วะ ตัดต้นไม้ให้มันเป็นได้อุ้ยเดินทางเดินทะลุ ไอ้คบเพลิงข้างหน้าเมื่อกี้เกิดเราจุดไฟให้เดี๋ยวมันจะให้เรายอมให้เราผ่านไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวมาลองดู จะกดลองเอาไอ้ เทียนไปปักให้ เผื่อมันจะให้ผ่านทางได้ เผื่อจะมีแบบทหงทหารมากินข้าวที่ร้านเรา มากินก็จะได้บอกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่บอกดีกว่า <laughs> ก็คือว่าผมผมเห็นแล้วว่าการขยายพื้นที่อ่ะมัน แน่นอนนะครับมันต้องใช้หิน แล้วเนี่ยครับหินก้อนหนึ่งมันขุดได้แค่เนี้ยแล้วรอบรอบรอบบ้านอ่ะมันไม่ค่อยมีอ่ะไหนลองดูดิ ได้ไหมอ้าวไม่ได้ปักไม่ได้ มันกดตกแต่งไม่ได้นะเข้าโหมดไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้ามไป ผมว่าใช่แน่ๆไอ้ถ้ำทางฝั่งซ้ายคือ ต้องรอฤดูร้อนนะฮะเดี๋ยวถ้ำน้ำแข็งมันจะละลายไอ้คนเหมืองก็จะมาบอกเอ้ยข้างในเข้าไปขุดได้นะ แต่ระวังจะแข็งเหมือนฉันไม่ใช่ น่าจะออกมาไม่ทันระวังนั่นอ่ะอ้าวเอาแล้วตีกันแล้ว ปล่อยไปเดี๋ยวกลับไปเคลียร์ มีลูกน้องลูกน้องเคลียร์ลูกค้าไม่ได้ ลองกลับไปเคลียร์เอง เดี๋ยวก็ที่เหลือเหลือข้างบนอีกโซนหนึ่งป่ะไม่เหลือละ ไม่เหลือเหลือ จำพื้นที่ไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยขึ้นมา นี่คือขาด การทำอาหารไปสามเอ้ยสองชุดสองชุดครึ่ง ประมาณห้าโมงครึ่งเราถึงกลับถึงร้าน อันนี้ก็ หินอะไรพวกนี้ก็ได้ได้ครบแล้วนะฮะ ไม่มีแล้วโซนนี้แล้วเดี๋ยว อาจจะต้องเก็บพวกเงิน แลกเงินนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ตะปงตะปูอะไรพวกนี้ แต่ในตัวมีมีค่อนข้างเยอะเจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นแล้ว ใจเย็นอ้าวไม่ทัน อุตส่าห์วิ่งมาถึงตัวแหละ อุตส่าห์นั่งรอด้วยลูกค้าอุตส่าห์นั่งรอเมื่อไหร่เมื่อไหร่แปะจะมาวะ จะได้หาเรื่องไอ้แปะมัน เอาไอ้ส้มกินกินน้ำหมดอีกแล้ว เพิ่งจะเติมให้ ถ้าเกิดไอ้ส้มมันเต็มแล้วอ่ะมันจะได้อะไรได้อะไรจากไอ้ส้ม และตอนตอนเช้านะฮะคืออย่างที่บอกนะว่า อ่าคนพนักงานนะครับผมจะมาถึงร้านเราตอน หกโมงสิบนาทีนะครับผมผมก็กดเปิดร้านไปแล้ว สรุปแล้วเปิดร้านเสร็จปุ๊บไปกดปิดอีกแล้วครับไปกดจะเปิดช่องเก็บของ ไปกดโดนปิดร้านอีกแล้ว เนี่ยครับมันต้องใช้เนี่ยครับปูนบล็อกหินอะไรพวกเนี้ยครับในการ ครับ โอ้ย มันต้องปิดร้านนะฮะ แล้วเดี๋ยว หมดวันเดี๋ยวผมต้องไปลองปิดร้านดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไรที่ชัวร์ๆบ้าง เราจะได้แบบ พรุ่งนี้เลยได้แบบมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มานั่งทำทำ ตุนตุนไว้หน่อย ตุนเวลาเผื่อแบบว่า อ่าวันนี้ปิดร้านอัปเกรดร้านเลย อะไรอย่างนี้ มันมีอะไรเพิ่มเติม ไม่มีหรอกคิดไปเอง ปลาผัดพริกถั่วกระเทียม ปลาผัดพริกถั่วเออ เมนูนี้ แปะได้แต่ใดมา มันก็หยิบหลังร้านยำๆเข้ามาเนี่ยแหละ อันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนขอเช็คก่อน พวกนี้โอ้เหลือไว้ทำเบียร์เพียบเลย แต่ว่าทำไม่ได้ถังหมดแถบเต็ม เต็มเต็มมาก อันนี้ไม่มีใครกินเลยเหรอ แต่ก็อย่างว่าครับผมช่วงช่วงช่วงเนี้ยครับมันจะลูกค้าจะกินน้อย จะมาซัดเบียร์กันน้อยหน่อยเนี่ยช่วงเวลาเริ่มเริ่มฟ้ามืดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะจะเริ่มซัดเบียร์กันแล้ว ถ้วยชาถ้วยเบียร์หน้าตาเหมือนกันเหมือนกันเลย มันเป็นแก้วเหมือนกันนี่ ไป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  เมนูเออจะเสร็จไอ้ไอ้มิไอ้ส้มหาว คือตอนนี้จากที่ดูนะครับวันหนึ่งได้ประมาณอ้าว แล้วทำไมมันไม่พอใจอยู่ดีก็เดินลุกออกไป อ้าวอันนี้ไม่ทราบได้นะครับผมมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะตีกัน งงเลยอ้าวทีนี้ อยากรู้อะ <laughs> ว่าทำไมอยู่ดีมันไม่พอใจแล้วมันก็ลุกออกไปเลย แย่จริงๆเชียว อันนี้ผสมอย่างอื่นบ้างฮะ ไม่ต้องท็อปอัดพริกทุกอันหรอก แสดงว่าต้องมีคนที่แบบว่า แบบเมื่อกี้อยู่พอสมควรนะที่แบบ อยู่ดีก็ลุกออกไปเลยอ่ะ เพราะว่า ไอ้ค่าชื่อเสียงมันไม่เด้งพรวดขึ้นมาสักทีอ่ะมันแบบค่อยๆไหลทีละตึกตึกตึกช้าๆแต่มันต้องมีแบบ ถอยกลับลงไปบ้าง นะครับก็เช่นเดิมครับผม อ่ามาอีกแล้วถึงเวลาแปะต้องแอบไปทำงาน หลังบ้านที่ จะมารู้กันตอนเช้าว่า ทำอะไรไปบ้าง ก็สำหรับวันนี้นะครับ แปะก็ไปแล้วขอบคุณที่ยังคิดถึงกันอยู่นะครับทุกคนที่ยังตามดูแปะกันอยู่ตามต่อไปเรื่อยๆเลย แปะอยู่ให้ดูเป็นปีอ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับเจอกันบ๊ายบาย